ขวัญ อุษามณีขอเปิดตัวแฟนวันแต่ง แม่ลั่น ลูกเขยรวยกว่าลูก ห้ามเขี่ยแม่ทิ้ง แฮปปี้ทั้งเรื่องงานและหัวใจ สำหรับนางเอกสาวขวัญ อุษามณี ที่ก่อนหน้านี้ได้หลุดปากบอกว่ามีแฟนแล้ว และต้องได้แต่งงานภายใน หก ปี ถ้าไม่ได้แต่งงานก็จะไปบวช ล่าสุดสาวขวัญได้ควงคุณแม่แอ๊วปราณี มาพูดคุยในรายการคุยแซ่บโชว์ ซึ่งในช่วงหนึ่งของรายการได้เปิดถึงเรื่องราวความรัก เมื่อพิธีกรได้ถามว่ารู้สึกอยากมีความรักที่สมบูรณ์แบบไหม ทุกวันนี้สำเร็จเรื่องงาน แต่ทำไมเรื่องความรักไม่สำเร็จ โดยสาวขวัญเผยว่ามองตัวเองประสบความสำเร็จเรื่องความรัก เพราะหากไม่สำเร็จตอนนี้คงมีบาดแผลในใจ แล้วชีวิตตอนนี้อยู่ด้วยการที่ฉันโสด ขวัญจะมีแฟน แต่ก็โสดในทางนิตินัย เพราะฉะนั้นมีสิทธิ์ที่จะทำอะไรก็ได้ คนเราทุกคนไม่มีใครอยากอยู่ในที่ที่ตัวเองไม่มีความสุข เพราะฉะนั้นตอนนี้อายุ สามสิบสี่ ปี พร้อมแล้วจะเลือกว่าจะอยู่กับใครแล้ว แล้วเขาพร้อมที่จะอยู่กับขวัญ การแต่งงานมันไม่ใช่แค่เธอรักฉัน ฉันรักเธอแล้วก็แต่งงาน ขณะที่ทางด้านคุณแม่แอ๊วปานีระบุว่า บอกว่าถ้าวันหนึ่งมีแฟน คนนั้นจะต้องเข้ากับครอบครัวได้ ไม่ใช่อยากได้แค่ลูก เขี่ยแม่ทิ้ง ทำอย่างนั้นไม่ให้ หัวเด็ดตีนขาดก็ไม่ให้ นี่คือสายเลือดเรา ใครก็เอาไปดูแลจะต้องฟูมฟักลูกเรา จะต้องดูแลให้ได้ครึ่งหนึ่งแค่นั้น ส่วนคนนอกมองว่าไม่ค่อยประสบความสำเร็จเรื่องความรักเปิดตัวปุ๊บ เดี๋ยวมีเรื่องนู้นเรื่องนี้ จะมีวิธีแก้เคล็ดไหม สาวขวัญก็บอกว่า นี่แหละอยู่เงียบๆ ไม่ให้บอก ไม่ให้พูด ไม่ให้เปิดตัว เปิดตัวทีเดียวคือแต่งงาน มองว่าไม่ได้เสียหาย แต่ก็บอกกับคนของเราด้วยว่าเพราะอะไร ไม่ใช่ไม่ให้พื้นที่เขา ไม่ให้เกียรติเขา แต่มันเป็นเพราะว่าอยากมีความรักที่มั่นคง อยากสร้างครอบครัวในเรื่องของการเปิดตัวในวันแต่งงาน คิดว่ามันผ่านอุปสรรคอะไรทุกอย่างแล้วอยู่ด้วยกันสองคนจริงๆได้แล้วแก้ไขปัญหา เพราะว่าสุดท้ายเราจะใช้ชีวิตคู่อยู่กับเขา เราจะต้องให้เขานำ เราจะเก่งยังไงก็แล้วแต่ เราต้องถามความคิดเห็นของเขา เขาจะมีศักยภาพยังไง เราต้องไปหา คนนี้ใช่ก็อยู่ คนนี้ไม่ใช่ก็เปลี่ยนใหม่ ยอมรับเรื่องแฟนมีปรึกษาหมอดูบ้าง แต่สุดท้ายก็ต้องเลือกเอง ต้องเป็นคนจริงใจไม่โกหกขณะที่ทางด้านคุณแม่แอลก็เสริมว่าความรู้สึกของแม่ไม่จำเป็นจะต้องรวย แต่ก็ต้องรวยกว่าลูกของเรา ไม่ใช่ให้ลูกเรามาเลี้ยง